อ่ะก็หายละ <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับเบาโอลิอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เบาโอลิก็มีภารกิจพี่น้องจากอ้ายใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นเคยมายาเยี่ยมมายามเบาโอลิแล้วล่ะอ้ายนะแต่ว่าเบาโอลิก็ยังบ่ได้ฮู้ชื่อเพิ่นจับเนาะพี่น้องแต่ว่ามาเพิ่นมาหาเบาโอลิสองเทื่อได้มาเยี่ยมอยู่บ้านเลยเห็นเทือนเห็นซ่านเบาโอลิเลยมื้อนี้ก็ได้รับภารกิจจากเคสของพ่อแผนน้อยพี่น้องก็คือมีเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งสองคนนี่แหละแต่ผู้หนึงนะเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียนแต่ผู้หนึงก็เลยอ้ายเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ซื้อทางด้านอุปกรณ์การเรียนก็มีปึ้มมีซอมีจุกจิกจุกจิกแหละพี่น้องเอ้ยเป่าลีก็ยังบ่ทันฮู้ว่าใช่อย่างแน่ก็มีเกิบมีเสื้อมีถุงมียางลิปมิกครบแหละพี่น้องครบสูตรว่าซั่นซะเนาะอุปกรณ์การเรียนครบสูตรเลยเอามื้อนี้เดี๋ยวสิไปพบพ่อกับแม่ของน้องเพิ่นแล้วก็น้องเพิ่นเป่าลีก็ยังบ่ฮู้ซ้ำว่าเฮือนเอ้ยว่าว่าชื่อจังใดน้องเพิ่นน่ะนะโอเคพี่น้องไปเอาไว้เอาไว้เอาไว้พี่น้องเอ้ยลืมเปิดกล้องอ่ะสบายดีไหมล่ะ
สบายดี
สบายดี
โอ้ซื้อจะได้ผู้นี้น่ะ
กอง
กองซีบ่
กองมานี่
กองมณี
กองมานี่โอ้ผู้น้อยนี่เด้ผู้น้องเพิ่นบอก
ชูนี่
ซูนี่
ชูนี่โดย
โดยเอาลุงเด้อแม่มือเด้อผู้นี้บอกว่าเพิ่นบ่มีแนวอุปกรณ์การเรียนน่ะแม่
คนนี้แล้ว
โอ้ผู้ซื้อกองมานี่นี่
กองมานี่โดย
ปอได้เลยอีหล่ะปีนี้
ปหนึ่ง ปีนี้สิขึ้น ปสอง
ปสอง
โดย
มันก็เฮียนเก่งเติบตัวนี้คนน้อยๆหนึ่งจักปีแล้วล่ะเจ้า
สิบปี
โอ้สิแม่นบ่เด้พี่น้องเอ้ยว่านี่เว้นลงวันเกิดบ่
เป็นลูกพ่อ แม่อยู่หัวหลง
บ่ลงแต่ว่าเพิ่นเป็นคนน้อยบ่
ก็เป็นคนน้อย คนหยอด
คนยอด
อาหารการกินบ่เพียงพอแหละมันเลยน้อยเลยหยอด
บ่ล่ะ โดยโดย
พ่อแม่ก็ทุกข์ยากที่แหละบ่มี
อืม
ของกินก็บ่มีอันนึง
นั่นบ่
เดี๋ยว
โอ้ผู้นี้จะได้อันรู้บ่มื้อใดเพิ่นเปิดเรียนล่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
โดย
ก็ใกล้แล้วตัวนี้
โดย
โอ้สิไปจดชื่อบ่
จดแล้วสิ
จดแล้ว
จดแล้วลงแล้ว
ลงไปจดชื่อแล้ว แต่ว่ายังบ่มีอุปกรณ์เนาะ
ยังบ่มีอุปกรณ์
โอ้ผู้น้อยน่ะยังบ่ลงผู้น้อยเนาะ
คนน้อยยังบ่ลง
โอ้ยังน้อยอยู่ผู้นั้นน่ะเพิ่นยังน้อยอยู่นี่
ยังน้อยอยู่อันนี้ หกปีก็ยังน้อยน่ะ
ลงไปจังหน่อยที่ที่ให้ใส่ในครูเด้อน่ะบ่ละให้บ่บ่ให้บ่ได้ให้ครับโอ้บ่ให้ซ้ำโอ้น้องกองมานี่
โดยเดี๋ยว กองมานี่ชื่อเพิ่น
น้องซูนี
ชูนี่กองมานี่ชูนี่
เท่ากองมานี่โอ้ยบ่แม่นเนาะ
นะ
นางกองมานี่
นั่นของมันนี่
อืม
โอ้ติดต่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะเบาลีก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเบิดแล้ววันนี้นะทางด้านอันแม่เด้อายุเท่าไหร่ได้แม่
เดี๋ยวสี่สิบเด้อ
ลูกบ่แม่นี่
ลูก
ลูกบ่สองบ่
ลูกบัดสอง
โอ้น้องกองมานี่ก็เป็นลูกผู้นี้ลูกหล่าบ่ผู้นี้
คนนี้ลูกหละอันนี้ก็ลูก
แม่มีลูกจักคนนี่
มีลูกหกหกคน
เพิ่นเอาลูกเมียไปเบิดแล้วบ่
ลูกเออเอาเลยเอาเบิดแล้วอยู่ครอบครัวไผครัวมันน่ะ
เออก็เหลือสองคนนี่ยัง
เรือสิออกนี่กับผู้ชายคนหนึ่งอยู่นี่
โอ้โดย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 เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่บ่นี่
เฮ็ดอยู่ห่างบ่หลาย
นาจะให้ได้จังว่าบ่หลาย
ลำโศกลำไหลนี่แหละ
เขาปลูกบ่
ลำโศก
เขาปลูกด้านชอบสองชอบนี่
เลย
โอ้ได้หลายชอบอยู่บ่เขาครับ
ได้ลำเช้าสามสิบสองนี่แหละ
อืมสุดยอดได้นะจำที่มาแล้วฮะกันนะเออติดต่อเดี๋ยวมื้อนี้ก็
กู้กู้กินหมูบัดนี้บัดแทนหมูบัดมันบ่กุ้ม
โดยโดยมื้อนี้ก็ทางอันลูกเองนี่มีข่าวดีก็คือลูกได้ซื้ออุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์การเรียนเนาะ
เลย
เป็นเกิบเป็นเสื้อ
อืม
ขาว
เลย
แม่
แล้วก็สิ้น
กิน
เลย
แล้วก็ธง
สอง
เนาะ
เลย
ปึ้ม
เออ
ดีใจบ่ล่ะ
ดีใจ
ฮะแต่น้อยดีใจแล้ววะเดี๋ยวไอ้สิเอามาให้เจ้าเบิ่งด้วยล่ะปูน้อยๆนะก็ได้อยู่ได้เกิบกับอันเสื้อปูน้อยๆนะเออเกิบหน่อยเกิบพี่ล่วงโพดกับพระเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยคุณ
ทุกคนนะ
นี่นี่ปื้มนี่เบิ่งเด้อเลือกเบิ่งเด้อแกเบิ่งเด้อนี่แกเบิ่งอีหล่ะแกเบิ่ง
เก็บลงไปไหน
เก็บเลย
เวลาแกเบิ่งที่เสื้อเจ้า
เก็บเบิ่ง
เสื้อเจ้ากับเสื้อเอื้อยเจ้าอยู่
รวมกัน
อืม
เด้อได้ครบเด้อพี่น้อง
อืม
ใจ
เสื้อเบิ่งเด้อเสื้อเจ้า
เก็บเบิ่ง
จีกรถถึงแกบ่ได้นะเบาลีพูดแบบว่า
ถูกคักเนาะ
แม่นโอ้ธงธงกระต่ายงามบ่ล่ะ
เอ้า ตรงงาม
งาม
เกิบนะ
อืมงามหมด
โอ้
ลงได้ก็ได้
สิ้นนะคันว่ามันบ่พอดีก็ไปยับคอใช่เด้อล่ะ
โดย
พอดีอยู่บ่สิ้นจับคักอยู่บ่งามบ่
งาม
เสื้อเด้เบิ่งดูเสื้อเสื้อก็เบาลีบ่ได้เป็นคนเลือกดอกแต่ว่ามีแต่พ่อแพทย์แหละโอ้ก็
เรา
เสือกับเสือกับพอดีงามเสือกับ
พอดีเด้อ โอ้เสื้อแขนยาวได้นี่
พอดีเลย
ยังขึ้นเบิ่งด้วยล่ะ
ยังขึ้น
ยังขึ้นเบิ่งนะบ่าวสิถ่ายรูปโอ้อย่าอย่าบังนะอย่าบังโอเคอู้สุดยอดสุดยอดโอ้ติดต่อพี่น้องเกิบนะเอาเกิบมาให้น้องลงเบิ่งดูนี่เกิบน้องเพิ่นเด้
นี่หือใส่บดซอง
แม่นเกิบน้องเพิ่นนะ พอดีเด้อน่ะเนาะพอดีบอกละ
อ่ะทุกเบิ่งดูพอดีบ่
ชมเบิ่งดูละ ปื้อที่เตอซ้ำไปชมเอาเองอันนี้เบาหลีคือเป็นทางว่าชื่อของ
พอดีเลย
เจ้าได้พอดีบ่ล่ะลูกชายผมดูน่ะโอ้พอดีครับพอดีครับ
พอดี
พอดี
พอดีครับซ้ำไง
อืมเสื้อใหญ่อีกน้อยนึง
ตีนคนน้อยตีนเด็กน้อย
เออเราจากน้อยเนี่ยแต่ใครกว่ามันบ่พอดีได้พี่น้องพอดีอยู่
อืม แม่นอยู่
แต่ว่าก็บ่พอดีคักปานใดเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิใหญ่ส่ำใดหั้นนะ
ยังบ่เห็นเนาะ
แม่เกิบแล้วก็นั่นเอาเสื้อออกมาเบิ่งดูกี้เสื้ออันทางด้านน้องเพิ่นน้องเพิ่นผู้หญิงนี่นะเสื้อตัวใดเสื้อผู้ชายตัวนี้นี่เสื้อตัวนี้แหละเอ้าแม่นบ่ล่ะแม่นพอดีเด้อหั่นเนาะ
พอดี
ยังมึงนู้นน่ะ
จำจำเดียวนี่
โอ้ยสุดยอดสุดยอดพอดีจริงๆ
อืม
สุดยอดอีหลี
แต่ว่าไทยเชย
ฮะ
ว่าไทยเชย
แม่นสุดยอดจริงๆส่งนะเมื่อกี้
พอดีพอดีเว้ย
พอดีบ่ล่ะส่งเจ้า
พอดีกับพอดีกับพอดี
ที่บ้านอาหาร
อ๋อพอดีเพียงหัวเข่าเลยตรงนี้
คือเพียงว่าข้าว
โอ้ก็วันนั้นแล้วมันส่งวินเทจอะกี่กมือนี่
อืม
พอดี
บ่ไกย่างไกส่งเด็กเสื้อเด็กน้อยมันเขตบ่คือส่งเสื้อผู้ใหญ่เด้
เดี๋ยว
มันสิแบบว่านุ่งแล้วยาวลงโลด
แม่
ปื้มเด้ไปเบิ่งดูล่ะได้หยังแน่นะ
เอาเอาเบิ่งนี่ปุ่ม
เบิ่งดูเบิ่งดู
ปุ่มกันได้
เบาลีกับผู้จนแก้บ่ได้เนาะเพราะว่า
ได้ลงแล้วบัดนี้ที่ว่าที่บ่มีโอกาสได้ลงแล้วว่าอุปกรณ์การเรียนก็
บ่ได้บ่เด้
บ่มีเงินคำชื่อว่าเพิ่นเจาะมาเจาะมาเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดแต่ว่า
บรรทัดไหนล่ะแล้วก็ซอสี
สอสี
เจ้าแต้มฮู้เป็นอยู่บ่
แต้มเป็น
แม่นแกะเบิ่งมิกมันอยู่ในหั่นล่ะมิกกับน้ำหรือมิกอีหยังนั้นน่ะบ่าวใส่หั่นไว้แกะเบิ่งติ
เมื่อคืนนี่ก็แม่เอ้ยเฮาสิได้ลงบ่เพิ่นสิเปิดแล้วใกล้จะมาเด้แล้วว่าแม่ก็ยังบ่มีเด้ว่ะ
ไขเบิ่งไขเบิ่ง แบบว่าซอสีเจ้าต้องใส่นะมีแนวอาดพร้อม
ไปแบบนี้
แต่บ่เป็นซ้ำบ่บัดเพิ่นบ่เคยได้แบบนี้
เป็น นานแล้วล่ะเอ้ยขายรถขายรถแนวอาดมันน่ะเคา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 ะป๊อกป๊อกรีบลงมาบ่โอ้
ไปได้ป่ะนะ
เป็นอยู่บ่เด้บัดนี้พี่น้องเออนั่นเด้แนวอาดมันเนาะ
บ่
มีเบิด
น้ำเดือดมิกแล้วก็ซอ
สอ
แล้วก็มิกสุดยอดสุดยอด
มิ
ได้ลงแล้วบัด
ได้เครื่องครบแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
บรรทัดก็ได้ปึ้มกระซิบหัวได้หั่นน่ะ
ได้
จับเขียนบัดนี้
เขียนเบิดบ่ปีนี้
บ่เบิด
<laughs> เออติดตามจะได้แล้วน้องกองมานี้กับน้อง
นี่ นี่
สุดีโอ้บักหลาดนุ่งเสื้อให้อ้ายเบิ่งแหน่ได้บ่เจ้าน่ะ
เบิ่งเด้อ
แก้เสื้อแล้วนุ่งเลยได้บ่นุ่งเสื้อกับส่งโอ้ยก็เห็นหำเจ้าดมเนาะล่ะคันบ่ไปแก้อยู่นะ
ได้แล้ว
แค่เสื้อนี่ส่งทอดเอา
โอ้เราเรียกก็เลือกกันอย่างใหญ่แน่น้อยนึงพี่น้องเนาะอย่างใหญ่แน่น้อยนึงเพราะว่า
อ่าลงให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่ง พอดีเดี๋ยวมา
โอ้แต่บักบักหล่าน้อยก็ดีใจได้นี่เนาะ
ใจ
เสือฮุบไก่ได้ล่ะเอ้ยนะบ่ธรรมดาเด้
เลย
<laughs>
โอ้ยนุ่งช้อนเลยนุ่งช้อนช้อนเลย
สั่นเลย
ช่วงน่ะ โอ้ติดต่อ
ลุกลุกเออลุกเป็นเบิ่ง
สุดยอดอีหลีสุดยอดโอ้ย
คือได้บัดนี้
งามเด้นี่ สุดยอดสุดยอด
พอดีพอดีพอดี
พอดี
โอ้แต่สุดยอดอีหลีพี่น้อง อืมดีใจบ่อีหล่ะเจ้า
ดีใจ
ได้โรงเรียนและบัดนี้เนาะ
โดยลุง
ไม่ได้ว่าถ้าแต่เพิ่นลงบัดนี้เนาะ
เพิ่นเปิด
โดย
โอ้เอาไว้โรงเรียนเด้อ บักหล่าก็ได้เกิบก็ได้เสื้อได้แนวใหม่ๆเลย
เอ้ยได้ชองชุดแดก
บักหล่าก็ดีใจบ่
ใจ
อ่าน ถือไปอ้างคนก็ได้เลย เกิบเจ้าเป็นเกิบสไปเดอร์แมน
งามจัง
นิ่มเลยเด้ฮะ
ก็เพิ่นชื่อให้บ่ได้ดอกแม่บ่มี
แมน เนาะก็เป็นอ้ายทางฝั่งไทยอ้ายเบาลีทางฝั่งไทยเพิ่นได้ฝากเงินมาให้เบาลีซื้อให้
เลย เออ
ซื้อให้น้องในเด้อเพิ่นว่าเบาลีก็บ่เคยถ่ายจักเทื่อ แต่ว่าเห็นทั้งพ่อน้องแฝดเพิ่น
เออเพิ่น
ถ่ายลง
คนน้องเพจเพิ่นได้มาถ่ายมื้อน่ะ
แม่นก็เลยอันซื้อมาให้น้องเพิ่นเลย
นะของโรงเรียนอยู่บ่เพิ่นน่ะบ่ได้ลงว่าบ่มีอุปกรณ์การเรียนน่ะเสื้อผ้าบ่มี
เบาลีก็เลือก เบาลีก็บ่ได้เลือกดอกเครื่องของนี่มีแต่ทางด้านพ่อน้องแฝดเพิ่นเลือกเพราะว่าเบาลีบ่เคยเห็นน้องเพิ่น
เสื้อผ้าบ่มีว่ะ บ่มีเงินซื้อ
เอ๊ะ สุดยอดนี่นี่เนาะ
สุดยอดสุดยอด
ตื่นเต้นบ่ล่ะ
ตื่นเต้น
โอ้ ธงนะถึกใจอยู่ว่าธงกระต่ายนั่นล่ะ
ถูกใจ
<laughs> ธงกระต่ายมีหูกระต่ายพร้อมเนาะ
กระต่ายสองตัวเพื่อนกระต่าย
เติมสองตัวพุ่น
แม่
โตกระต่ายน่ะ
โอ้
โอ้ยที่เพิ่นยังได้อยู่แต่หึงแบบนี้
งามบ่น่ะ
เนาะเอ้า
งาม
บ่มีเงินซื้อให้ว่ะ
โอ้โอ้ โอ้เป็นจะได้ว่าคนน้อยสองคนนี่ เดี๋ยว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  เบาลี่จะเอาเงินไว้ให้โรงเรียนพร้อมนี่ จักเล็กจักหน่อยนี่นะ ภารกิจเบาลี่ยังอยู่เด้ ยังบ่ทันได้จบเพียงเท่านี้เอามื้อนี้เดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินไว้ให้พร้อมเด้อ
โดย
ผู้ละแสนไว้ลงโรงเรียน
โดย
ประหยัดโรงเรียนนั่นล่ะเอ้ย
โดย
<laughs> เอานกเอาเด้อ
เอา
ใจ
นี่บักล่าเด้
เอา
นกเอาเด้อบักล่า โอ้ยไปปั่นแม่ได้เจ้า เจ้าผู้ทั้งน้อย
เดี๋ยวเป็นยังน้อยยังปั้นแม่
เอาไว้โรงเรียนไว้ชื่อกินโรงเรียนบ่ล่ะ
โดย
เงินก็ได้เครื่องของก็ได้
เงินเงินก็ได้เสื้อผ้าก็ได้ครบเบิดบัดนี้
ก็ได้อืม
เออ
ดีใจบัดนี้ได้ลงแล้ว
แม่เด้ดีใจอยู่บ่
ดีใจลูกได้ก็ดีใจพื้น
<laughs> ดีใจมันสิให้เหรอจักนี่
เออ
ว่าจะพาให้ได้เนาะ
เออ
<laughs> ดีใจพื้นลูกไล่แต่บ่มีเงินซื้อให้อยู่หา
เจ้าบ่มีเงินซื้อให้บ่
มีเงินซื้อให้ไปหาก็พอได้แต่ซื้อพอได้เป็นนัวซื้อข้าว
อืมหากับมัน สิได้เท่าไรเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ่ได้ได้แต่มื้อเช้าสามสิบ
มื้อละสี่ห้าสิบ
สี่สิบอะไรมา
บักล่าฮู้บ่เงินเท่าไรนั่นล่ะ บ่ฮู้ซ้ำ
<laughs>
<laughs> โอ้อีหล่าฮู้บ่
รู้
เท่าไรน่ะ
แสนหนึ่ง
ห่านอีหล่าเพิ่นฮู้
รู้ได้เป็นเคยโรงเรียน
อ๋อ บักหลาพัดบ่ฮู้เนาะอีหลาพัดฮู้เอ้าบัดนี้เดี๋ยวให้แม่กับน้องนบมือขึ้นขอบบุญขอบคุณทางอ้ายทางฝั่งไทยเด้อที่เพิ่นได้ซื้อให้เด้อเอิบหลับโดยนบมือขึ้นเด้อ
แล้วขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีมาจากฝั่งไทยมาชุดมาช่วยน้องกองได้ชื่ออุปกรณ์การเรียนชื่อปึ้มชื่อชอชื่อฉินชื่อเชื่อให้สุขภาพแข็งแรงเด้อให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มีความเจ็บก็ให้เล่นกายความตายให้เล่นเว้นให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงให้มีแต่ความร่ำความรวยให้มันให้ยืนเงินคำทองไหลมาเทมาตลอดไปเด้อ
น้อง โดยโดย
สาธุ
อ้าวอีหลาก็ให้ตั้งใจเฮียเด้อบักหลาก็อย่าดื้อเด้อล่ะเด้อ
เอ้ย
อืม
โดย
โอ้เงินก็ไปซื้อขนมกินรถคันอยากฮะปันแม่ใบหนึ่งแล้วก็ไปซื้อขนมกินเฉย
อืม
เนาะอีหลาก็เก็บไว้โรงเรียนทางพวกอ้ายก็
แม่น
แม่แม่แม่เก็บโรงเรียนเลย
เป็น เป็น
นี่ก็เก็บโรงเรียนนี่กัน
เป็นสะพานบุญให้เพิ่นชุมอ้ายก็บ่แม่นเงินชุมอ้ายเองได้นี่
แม่น
เลย
อ้ายเป็นสะพานบุญให้เพิ่นซื่อๆได้นี่เพราะว่าเพิ่นมักช่วยนักเรียนหั้นนะ
อืม
มักช่วยนักเรียน
นี่คำคำบ่มาช่วยนี่ก็บ่ลงแน่นี่
บ่ได้ลงบ่คันบ่มาช่วยโดยโดย
บ่ลง เลย
ได้ได้
ก็พ่อน้องแพทย์นั่นแหละเพิ่นแนะนำนะเพราะว่าคลิปคลิป
เอาเพิ่นเห็นเด้เฮือนเพิ่นใกล้
แม่นคลิปเพิ่นเห็นคลิปเพิ่นเนาะก็ต้องย่องย่อพ่อน้องแพทย์แน่
เพิ่นสงสารเฮือน
เพราะว่าเพิ่นเป็นเคสของเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
เพิ่นถามน้องโกงโรงเรียนบ่ผมบ่ลงดอกผมบ่มีเงินซื้อเสื้อผ้าว่ะแล้วเพิ่นก็มาเลยมาถ่ายเอา
เอออ่ะโอเคป่ะนี่
โอเค
ทางอ้ายก็กับอันบ่าวบอยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
โดย
จังใดก็ตั้งใจเฮียนชมที่เพิ่นชื่อของให้เด้อสบายดี
เฮ้ย
สบายดี
เลย
สบายดีอ่ะโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็คลิปนี้เบาลีต้องขอตัวลาไปก่อนจังใดขอขอบคุญขอบคุณคุณทางอ้ายอันทางฝั่งไทยเด้อที่เพิ่นส่งเงินมาให้เบาลีซื้อของเนาะก็เบาลีก็ได้นำมาให้น้องกองคำแล้วเนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็เบาลีอุ้ยหัวงอกเลยนี่พี่น้องเนาะเห็นบ่หัวงอกเฮ้ยเบาลีก็เว้าทุ่มสี่จุ่มห้าเอาโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นคนดีหลายพี่น้องมักเอาของมาแจกนักเรียนแล้วก็มักมาช่วยเหลือเด็กน้อย
มาช่วยเนาะ
เนาะ จังใดก็คลิปนี้บ่รู้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะโอเคไปลาไปก่อน
ดีแล้วเนาะบ่ผู้ทุกคน